สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับการรายงานข่าวประจำวันทาง เอ็น ที วี News นะคะวันนี้ค่ะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะยังอยู่กับดิฉันทัศนีดงแสงนะคะแล้วก็ทีมงานค่ะซึ่งเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะเราจะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจทั้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ต่างจังหวัดในเขตภาคอีสานใกล้เคียงนะคะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้กันเลยค่ะโดยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการจัดประชุมเพื่อแก้ไขปัญหายุงและอาหารเพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่โรงแรมเจริญโฮเทลจังหวัดอุดรธานีนายสุรชัยเบ้าจันยาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขเครือข่ายบริการที่ เจ็ด และ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจำนวน ห้าร้อย คนจาก สิบเอ็ด จังหวัดอีสานตอนบนเข้าร่วมประชุม นายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเครือข่ายบริการที่ แปด กล่าวว่าปัจจุบันโรคติดต่อที่สำคัญหลายโรครวมทั้งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือภัยสุขภาพอื่นๆเป็นภัยเงียบได้ก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และมีความรุนแรงมากขึ้นเช่นโรคไข้เลือดออกการปนเปื้อนของสารเคมีในอาหารจึงทำให้ส่วนผลกระทบต่อด้านร่างกายจิตใจสังคมและต่อเนื่องไปถึงด้านเศรษฐกิจ กระทรวงสาธารณสุขโดยเครือข่ายบริการที่ เจ็ด และ แปด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงร่วมมือกันจัดการประชุมเพื่อร่วมมือป้องกันควบคุมโรคในชุมชนโดยนำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ภาครัฐและภาคเอกชนประชุมบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาโดยจัดให้มีกิจกรรมนิทรรศการการกำจัดลูกน้ำยุงลายการส่งเสริมให้บริโภคไอโอดีนนอกจากนี้ยังมีการอภิปรายถึงแนวโน้มสถานการณ์และแนวทางดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกและเป็นการเตรียมความพร้อมภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการร้านอาหารรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ไปที่โครงการดีๆที่ทางจังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นนะคะโดยจังหวัดอุดรธานีได้จัดโครงการอบรมส่งเสริมและพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรโดยจัดโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง กลุ่มต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้มาเป็นประธานโครงการอบรมส่งเสริมและพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หนึ่งอำเภอ หนึ่งกลุ่มต้นแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายสมบูรณ์วุฒิพงษ์ประเสริฐเกษตรจังหวัดอุดรธานีเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานซึ่งมีผู้นำกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับอำเภอ อำเภอละห้าคน จำนวน ยี่สิบ อำเภอเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้ นายสมบูรณ์วุฒิพงษ์ประเสริฐเปิดเผยว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรถือเป็นหนึ่งในองค์กรเกษตรภายใต้การดูแลส่งเสริมสนับสนุนของกรมส่งเสริมการเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการดำเนินกิจกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไปจนถึงวิสาหกิจชุมชนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจครอบครัวมากที่สุดซึ่งมีผลงานโดดเด่นมีความยั่งยืนมาโดยตลอดในส่วนจังหวัดอุดรธานีมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบหก กลุ่ม สมาชิก แปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ราย แยกเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านอาหาร สองร้อยเจ็ดสิบสาม กลุ่ม กลุ่มผ้าและสิ่งทอ หนึ่งร้อยเจ็ด กลุ่ม กลุ่มผลิตผลด้านการเกษตร สามสิบสี่ กลุ่ม กลุ่มหัตถกรรมและจักสาน ยี่สิบสอง กลุ่ม ในการส่งเสริมและพัฒนาสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งนั้น ต้องมีการบริหารจัดการกลุ่มในขั้นตอนไปสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายให้นำองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการสร้างมูลค่าสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์อาหาร ผ้าและสิ่งทอ เพื่อเพิ่มศักยภาพขึ้นมา โดยโครงการอบรมการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง กลุ่มต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง สร้างและพัฒนากลุ่มให้มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการองค์กร ให้มีประสิทธิภาพและมีพลังในการขับเคลื่อนงาน ในรูปแบบของการรวมกลุ่มและเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายในระดับจังหวัดด้วย พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดองค์ความรู้ด้านการผลิตและการตลาด ให้สินค้ามีการยกระดับมากขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เป็นการสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง สร้างการบริหารในองค์กรของตนเอง ทำให้เกิดผู้นำกลุ่มขึ้นมาที่มีความสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในเวทีระดับต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะเป็นความหวังให้เกิดความเข้มแข็งแก่องค์กรการเกษตร เพื่อการพัฒนาอาชีพทางการเกษตรและสังคมเกษตรอย่างสร้างสรรค์ นำไปสู่เศรษฐกิจชุมชนที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป มาติดตามกันที่ข่าวนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจอุดรธานีนะคะ ก็ได้ทำการสนธิกำลังกวาดล้างยาเสพติดครั้งใหญ่ โดยสามารถจับกุมผู้กระทำความผิด แล้วก็ตรวจยึดสิ่งผิดกฎหมายได้จำนวนหลายรายการ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีและเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอต่างๆกว่า สองร้อย นายเข้าทำการกวาดล้างตามจุดเป้าหมายตามนโยบายของพลตำรวจโทกวีสุภานันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ในการกวดกวดขันกวาดล้างอาชญากรรมทุกชนิดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีสามารถจับกุมได้ สามสิบ คนของกลางยาบ้า สองร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดกัญชา หนึ่ง ถุงยาไอซ์ สอง ถุงเล็กเงินของกลาง เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกรถจักรยานยนต์หนึ่งคันโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ทั้งนี้พลตำรวจตรีบุญลือกอบางยางผู้บังคับตักผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าการกวาดล้างใหญ่ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองโดยมีการบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งของภูธรจังหวัดอุดรธานีและจากสภ.ต่างๆของทุกอำเภอและเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวประมาณ สองร้อย คนเศษแบ่งกำลังออกเป็น สิบสี่ ชุดและเข้าตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายและอาชญากรรมใน แปด จุดเป้าหมายพร้อมๆกัน โดยผลการกวาดล้างการจับกุมและค้นหาสิ่งผิดกฎหมายในครั้งนี้ได้ผู้ต้องหา สามสิบ คนจับผู้ครอบครองเพื่อเสพและจำหน่ายจำนวน หก คนนอกนั้นก็เป็นผู้เสพซึ่งเป้าหมายที่สำคัญก็คือพื้นที่คุ้มผาสุกและคุ้มแขกปรากฏว่าสามารถจับได้ยาบ้า ห้าสิบเอ็ด เม็ดเงินสด หกหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดเดินทางไปทำการแถลงข่าวการกวาดล้างที่ตำรวจภูธรภาคสี่ในช่วงตอนบ่ายของวันเดียวกัน ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอุดรธานีก็ได้รวบหนุ่มรับจ้างส่งยาบ้าพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ด พันตำรวจโทชินวัฒน์ศรีสวัสดิ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้ทำการจับกุมนายยมนาโคตรน้ำเนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่ามีการนำยาบ้ามาส่งกันที่หอพักทินยาเทเรสซอยประชาสันติ ห้า ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีจึงได้นำกำลังไปทำการตรวจสอบพบตัวนายยมนากำลังเดินลงมาจากห้องพักหมายเลข สามศูนย์สี่ ที่ตนเช่าอยู่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงอาการมีพิรุธแล้วก็ทำห่อพลาสติกที่เป็นก้อนขนาดใหญ่ตกหล่นที่พื้นบันไดปรากฏว่าเป็นยาบ้าจำนวน สิบสี่ มัดหรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดจึงได้ทำการจับกุมและควบคุมตัวมายังสภ.เมืองอุดรธานี นายยมนาสารภาพว่าตนเคยถูกจับกุมในคดีพยายามฆ่ากับเพื่อนอีกหกคนเหตุเกิดที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์โดยติดคุกในเรือนจำกลางอุดรธานีเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี ซึ่งก็ได้รู้จักกับนายโด่งและนายปอนซึ่งเป็นพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่ติดคุกอยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานีเช่นเดียวกันโดยหลังจากมีการกวาดล้างยาเสพติดในเรือนจำกลางอุดรธานีทั้งสองคนก็ถูกย้ายไปอยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากตนพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้วนายโด่งและนายปอนได้โทรศัพท์จากเรือนจำกลางจังหวัดบุรีรัมย์มาหาตนให้ไปส่งยาบ้าให้กับลูกค้าโดยนายอิดได้ขับรถยนต์จะนำยาบ้ามาให้ตนที่หอพักโดยที่ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงจากนั้นก็จะรอโทรศัพท์จากนายโด่งและนายปอนให้เอายาบ้าไปส่งให้กับลูกค้าที่จะรอรับอยู่บริเวณถนนบายพาสอุดรหนองคายแยกทางเข้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีแต่ก็มาถูกจับกุมเอาไว้ได้เสียก่อน นายยมนาให้การอีกว่าตนรับจ้างส่งยาบ้าให้กับนายโด่งและนายปอนที่บงการอยู่เบื้องหลังที่ติดคุกในเรือนจำกลางจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วหนึ่งครั้งโดยจะได้ค่าแรงครั้งละ สองหมื่น บาทหลังส่งยาบ้าเสร็จก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ซึ่งตนจะหาเงินไปขอแต่งงานกับหญิงสาวที่บ้านเรียกเอาค่าสินสอด ห้าหมื่น บาทซึ่งรอบแรกได้เงิน สองหมื่น บาทนั้นตนนำไปซื้อตู้เสื้อผ้าเตียงนอนใหม่ไว้ที่เรือนหอบ้านเจ้าสาวแล้ว ทางเจ้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานายยมนามียาเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ปิดท้ายข่าวในวันนี้ด้วยข่าวนี้นะคะสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจะไปที่จังหวัดเลยค่ะโดยที่จังหวัดเลยก็มีอากาศร้อนอบอ้าวอย่างจัดเลยนะคะแล้วก็ชาวบ้านนั้นขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพอากาศที่จังหวัดเลยช่วงนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่รวมทั้งมีไฟป่าเกิดขึ้นส่งผลให้เกิดฟ้าหลัวหมอกควันและทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำโดยเฉพาะความแห้งแล้งจากอากาศร้อนแหล่งน้ำในลำห้วยหนองคลองบ่อแห้งขอดโดยทั่วไปเกษตรกรประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคต้องสั่งซื้อน้ำจากน้ำบ่อบาดาลหรือน้ำผิวดินที่บ้านวังน้ำเย็นตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเป็นรถปิกอัพบรรทุกถังขาวขนาด สองพัน ลิตรรวมสองถังต่อคัน สี่พัน ลิตรราคา สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลตำบลต่างนำรถยนต์ปิกอัพรถยนต์บรรทุกน้ำจากจุดดังกล่าวไปบริการประชาชนที่ขาดแคลนโดยจ่ายเป็นค่าไฟฟ้าแก่เจ้าของบ่อน้ำผิวดิน สองพัน ลิตรต่อ ยี่สิบ บาทที่เปิดบริการประชาชนองค์กรหน่วยงานราชการที่เดือดร้อนนายคำพันธ์บุตรราชผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเลยกล่าวว่าอากาศจังหวัดเลยร้อนถึงร้อนจัดติดต่อกันมาหลายวันในปีนี้ ซึ่งช่วงนี้เกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางที่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนปกคลุมทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอาจทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงได้บางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย และทั้งหมดก็คือการรายงานข่าวประจำวันทาง เอ็น ที วี News Update ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามค่ะ ช่วงต่อไปติดตามรายการอื่นๆที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อ ดิฉันทัศนีดงแสงพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ